ว้าว เด้งๆเลยค่ะ
น้ำจิ้มเป็นถังเลยนะคะ
โอ้เป็นถังเลยเหรอแม่
ต้องพกมา
จ้ะ
ดูดิท่านผู้ชม
ขนาดนี้เลยครับ
วันละถังเหรอคะ
สองครับ
สองถังค่ะ
2ถัง โอ้ my god
มากินแล้วเดี๋ยว มาเจอกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดคลองถมอ่างทองนะคะ เรามาเจอร้านลูกชิ้นทอดนะคะน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะลูกละ1บาทนะคะ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ นี่ค่ะหยิบใบขั้นเทพค่ะ
ละ30 บาทครับ ทอด70ขอบคุณครับ
ลูกละบาทนะคะท่านผู้ชม เปิดร้านบ่าย2 โมงถึง3 ทุ่มนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สั่งได้เลยนะคะลูกค้า ขายมา30ปีแล้วนะทุกคน สุดยอดค่ะ
นี่เป็นถุงอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะเป็นถุงแบบนี้นะคะ อันนั้นถุงละกิโลนะแม่
5 โลค่ะ
5 โลค่ะ สุดยอดค่ะ
ขอบคุณครับ เปิดแสงหน่อย
สั่งได้นะคะ
เอา30ค่ะแยกน้ำจิ้มนะ
ขายอยู่นี่ทุกวันจันทร์เลยก็วันพฤหัสนะคะท่านผู้ชม มาอุดหนุนกันได้นะคะ
อะไร
โอเค
โอเค
มีค่ะเก็บไว้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับผม
สองใบไม่เอาแค่สองใบนะ
2 3ค่ะ
ไม่สาม
ขอบคุณครับ
ไม่ค่ะ
ที่อื่นนี่ตรงไหนนะตัวเอง
อะไรนะครับ
จะไปอุดหนุนได้ที่ไหนนะ
พุธฮะ
ที่อื่นอะวันอื่นอะ
วันธรรมดาก็หน้าเซเว่นนาฏศิลป์ครับ
ตรงไหนอะคะ
ติดใส่น้ำจิ้ม
ข้ามสะพานไปฝั่งโน้นจะมีโรงเรียนนาฏศิลป์อยู่
อ๋อก็คือจะจอดตรงนั้นเหรอ
อ่า ใช่ครับ
โอเคค่ะ
อ่า
เราไม่ใช่คนพื้นที่เนาะท่านผู้ชมเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแน่ๆชัวร์ๆเนี่ยจันทร์กับพฤหัส
จันทร์กับพฤหัส
มาแน่นอนค่ะ
เจอแน่นอนครับ
เจอแน่นอนนะคะ
ตรงนี้ครับผม
สโลแกนอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะสโลแกนต้องเป็นถุ
ต้องเป็นถุงกระดาษค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
งกระดาษเท่านั้นนะท่านผู้ชม ลูกละบาทนะคะกี่ลูกก็ได้นะคะ5 บาทก็ได้นะท่านผู้ชม เด้งๆเลยค่ะ
ครับผมสั่งได้เลยครับ
เอา40 บาทค่ะ
อะไรนะ
40
ราดหรือแยกครับ น้ำจิ้มราดหรือแยกครับ
ราดเลยค่ะ น้ำจิ้มเป็นถังเลยนะคะ
โอ้เป็นถังเลยเหรอแม่
ต้องพกมา
จ้ะ
ดูดิท่านผู้ชม
ขนาดนี้เลยครับ
วันละถังเหรอคะ
สองครับ
สองถังค่ะ
2 ถัง โอ้ my god <laughs> สุดยอดค่ะท่านผู้ชมน้ำจิ้มวันละ2
ขอบ
ถังนะคะ
เอา40
ได้ครับ
โอ้ สมกับที่ขายมา30 ปีค่ะท่านผู้ชม ลูกค้าแม่เยอะมากค่ะ
แยกนะ เท่าไหร่คะ
ได้ครับ
จ้ะ
รายการ
ร้านนี้เป็นร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านนะท่านผู้ชมที่เราจะมาแนะนำให้ FC ได้ดูวันนี้นะ
ราดเลย
คือที่เนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นร้านแบบดั้งเดิมของตลาดนะคะ30ปีแล้วอะค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ลืมเดี๋ยวใหม่ <laughs> ลืมเดี๋ยวใหม่
กรอบๆนะครับได้ครับ ชุดละ20ได้ครับ ได้ครับชุดละ20บาทชุดแยกยิ้วแยกจิ้ม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ทอดวันละ60-70 โลนะท่านผู้ชม
ไม่ใช่หนูว่าซื้อเลี้ยงเด็ก ก็ซื้อให้
นะ30เลย
ไปทอดงานวัดก็ของเขา
ตอนนี้คือลูกค้าเยอะมากค่ะนี่เราแพนให้ดูนะ คือตรงนี้จะเป็นแบบนักเรียนเยอะเนาะตัวเอง
ใช่ครับ
โอเค นักเรียนเนี่ยจะเยอะนะคะนักเรียนโรงงาน
อ่า
โซนนี้นะคะ
ใส่น้ำจิ้มเลยนะจ๊ะ นะคะ ไม่ต้องปรุง
แม่บ้านด้วยนะพี่
ใช่
โอเค
อร่อยเจ้าเนี้ย
อร่อยนะนี่วันนี้มาทานประจำนะพี่เป็นไงพี่ มาอุดหนุนนี่ประมาณกี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่เริ่มขายแม่เขาขายเลย
โอ้
เริ่มแม่ขายคนเดียวเลยจนเดี๋ยวนี้
สุดยอด
แยกสาขาลูกชายลูกสาว
ค่ะ
ลูกชายหน้าเซเว่นหน้าเซเว่น
หน้า สิ
จ้ะโอ้แฟนพันธุ์แท้จริงๆค่ะ
ลูกสาว
แฟน
ท่านผู้ชม
ก็หน้าร้านแตงโม
คลับครับ ใช่ครับ
แล้วพี่สั่งเขาไปออกโรงทานประจำ
อ๋อ
อ่า
ค่าโปรโมทด้วย
เพราะเราอร่อยอยู่แล้ว
จ้าอร่อยอร่อยพี่อร่อย
เขาขอทำ
บาทเดียวนะพี่หายากนะแบบยุกๆแบบนี้นะคะ
ไข่หน่อยไม่เอาพี่เสีย
สามชุดครับผม
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ทอน40ครับ
สงสารแล้วจะซื้อของ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก็กินแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
อ่า
นี่รับออกงานด้วยนะท่านผู้ชม มีรับออกงานด้วยนะคะ ไปไหนละ
อยู่ในถุง
<laughs> ไปไหนแล้วนะคะ
ไม่
ท่านผู้ชมคะสำหรับใครนะที่อยากจะ รับลูกชิ้นปลาทอดนะคะนี่ที่ร้านเขามีราคาปลีกส่งนะ ติดต่อได้เลยนะท่านผู้ชมที่เบอร์061นะคะ3619490นะแล้วก็0625495631นะท่านผู้ชม รับจัดงานนอกสถานที่นะคะแล้วก็ส่วนที่ แม่ส่วนใครที่รับไปขายนี่ได้หรือเปล่าแม่
ได้เลยครับทันทีครับ
แต่ต้องมาเอาเองหรือว่ายังไงเอ่ย
โทรคุยกันก่อน
โอเค โทรมาคุยกับแม่ค้าได้ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีราคาส่งเหรอ
มีราคาส่งครับ
โอ้โหยังมีราคาส่งอีกอะท่านผู้ชม
ถ้ารับเยอะๆอาจจะส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอเค
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
สุดยอดค่ะท่านผู้ชม
50 แยกจ้ะ ขอบคุณนะคะ40แยกน้ำจิ้มค่ะ40แยกน้ำจิ้ม
นี่ค่ะเทอีกแล้วอ่ะ แม่ฝากร้านหน่อยแม่
ฝากร้าน ที่ใครเห็นก็ขอให้มาอุดหนุนทุกๆคน
เสียงรถดัง โอเค
ถ้าเกิดใครเห็นใครก็แวะซื้อได้ถ้าเกิดว่าเจอตรงนี้กินฟรีได้เลยนะคะถ้าเกิดใครดูช่องนี้
นะคะ จ้า ค่ะ โอเค
มา
ใครที่มาจากช่อง Suthisa Channel นะท่านผู้ชมนะคะ
ใช่ใช่ช่องนี้กินฟรีค่ะ
บอกแม่นะเดี๋ยวแม่มีพิเศษให้นะโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอา20
สำหรับใครก็ที่อยากมาอุดหนุนร้านลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลานะลูกละ1 บาทนะท่านผู้ชมมาได้เลยนะคะที่คลองถมอ่างทองนะคะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะเปิดร้านบ่าย 2 โมงถึง 3 ทุ่มเลยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวไหนนะท่านผู้ชมคอมเมนต์กันได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอา 20 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ